สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดเดินป่านะครับ ใบยาว สิบสอง นิ้วนะครับ งานตีร้อนจากเหล็กแหนบครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ อบคืนไฟ สองรอบนะครับ เล่มแรกนะครับ โบวี่ สิบสอง นิ้วนะครับ ด้ามเป็นพยุงลายดำตัดเหลืองนะครับ ด้ามเป็นพยุงลายสวยๆเลยนะครับ โบวี่ สิบสอง นิ้วนะครับ เล่มสองจะเป็นแลมโบ้นะครับ ตัวนี้เป็นงาน สิบสอง นิ้วเหมือนกันนะครับ ด้ามจะเป็นพยุงดำนะครับ ดำลายเลยนะครับ สันจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ มีดแลมโบ้ เล่มที่สามนะครับ ตัวนี้จะเป็นมีดแคมสิบสองนิ้วเหมือนกันนะครับ ด้ามเป็นพยุงดำนะครับ สันจะอยู่ที่เจ็ดมิลเหมือนกันนะครับ ใบกว้าง สองจุดสาม นะครับ เล่มที่สี่ครับ เป็นมีดปลายบัวนะครับ ใบกว้าง สองจุดแปด สันเจ็ดมิลนะครับ ด้ามเป็นพยุงลายนะครับ เปิดขายอยู่ที่เล่ม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับ สนใจเล่มไหนอินบ็อกซ์ได้เลยนะครับ